ข้าววันเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง เช้าของวันที่13เนาะจ้ามาเกี่ยหมูเนาะต้มข้าวอันแห้งใส่กับอันห้ำเนาะจ้า ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะอันเบิ่งรูปท้องพี่น้องเคิมตาเคิมเลย เคิม พากันกินอิ่มแล้วพี่น้อง
ลูกไปยัง
วันที่16นี่ก็2 เดือนแล้วจ้า
อย่าล้มอย่าล้ม
2 เดือน
กินต่อ
ถ่ายพยาธิก็ได้ผลดีอยู่พี่น้องที่ว่าผานกเค้าบ้านเฮาอัน ลงไปรอบที่แล้วนะจ้า ยาตัวนี้ก็เห็นผล ดี
โอ้ยแม่
ดีคักอยู่พี่น้อง
แม่มันจะหลับ
พยาธิออกอย่างหลายเลยมาเก็บขี้เพิ่นเนาะ
พี่ขอลูกบ้างเลยเอามือออกดูดิขนลุกเลยอ่ะ
ตัวนี้ย่างอ้วนเลย
พี่ขอลูกบ้าง
ขี้ดื้อค่ะกินเก่งก็มูเลยนะ หูตั้งเด้อพี่น้องน่าสิเป็นอัน ดำภูพานหรือว่าจังใดถ้าผู้ใดหูก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า
เอาแม่
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่าอัน ลูกผสมเหมยซานเนาะจ้ะแต่ว่าหูบ่ตกเนาะ
โอ้ โอ้ไปละไป
พอนเข้าบ้านเฮาก็ว่าลูกผสมเหมยซาน แต่ถ้าผู้ใดมีความคิดจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเพราะว่าหูเพิ่นตั้งดีเนาะ
กินไปก็คือ อ้าวกระเป๋งแม่ล้มเรียบร้อย แม่กินไปก็เคิมไปเคิมไป
สุเทียจับบ่ได้นะพี่น้อง ขี้ดื้อนี่เพิ่งจับได้มอมเบิดกวนกัน สิ2 เดือนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เอาอย่าไปเฮ็ดกระเป๋งไหมล่ะเนาะ มานี่
น้ำดีๆมีให้กินก็ไม่กิน
พี่เอากระเป๋งขึ้นนี่ ขึ้นวางไว้บนขื่อก็ได้ มันกวนกระเป๋ง
มีกัดได้นะ
ยกออกยกออกเลยลูก มันไปกวนกระเป๋ง
มีกัดได้นะ
พากันอิ่มแล้วก็อยากเล่นตัวมัน
พี่ขิมนุ่นไงไอตัวที่เคิมง่ายที่สุด
ลูกหมูป่าลูกผสมนะจ้าของฟาร์มผานกเค้าบ้านเฮานะจ้า9 โตเนาะ อ้วนๆสมบูรณ์พี่น้องที่2 เดือนแล้ว บ่อนต้มเบิดเด้อจ้าก็เลยว่าต้มข้าวแห้งที่เพิ่นนั่น เอามาอันไห้เนาะจ้าผสมกับห้ำ ข้าวแห้งเพราะเอามาต้มแล้วมันก็อืดขึ้นเนาะพี่น้องหมูป่าก็มัก ข้าวเหนียวที่มันเหลือเขาก็บ่ถิ่มเนาะก็เอาตากแห้งไว้จ้ะ ยาถ่ายพยาธิของผานกเค้าบ้านเฮาก็ถ่ายไปแล้วรอบที่แล้วแล้วจ้าก็เห็นผลดีอยู่ พยาธิก็ออกดี ถ้าถ่ายพยาธิแล้วเพิ่นก็สิกินแล้วก็เพิ่นก็สิอ้วนขึ้นเด้อจ้า
อย่างตัวนี้
เพิ่นก็สิเบิ่งมีสีมีสันขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้า เลี้ยงหมูป่าก็บ่ยากเด้อพี่น้องก็มีแค่ถ่ายพยาธินั่นล่ะจ้า บางฟาร์มเพิ่นก็สิให้ธาตุเหล็กแต่ว่าผานกเค้าบ้านเฮาก็บ่ได้ให้เพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเพียงแต่ว่าให้ถ่ายยาถ่ายพยาธิเนาะ กินข้าวดีค่ะพี่น้อง
อันนี้ไอตัวหัวสีน้ำตาลอันนี้ไอตัว หัวสี ดำ
ตัวนี้อ้วนครับอ้วนกว่าหมู่แล้วกินเก่งเก่ง
อ้วน
กินเก่งครับ เอามาใกล้กับเป่งไหมล่ะลูก
แม่อีจอยของแท้อีจอยของแท้
เออเดี๋ยวมันก็อ้วนหรอก
หนักตัวที่มัน
เดี๋ยวยังมาใกล้ไหมล่ะ
ค่อยๆจับโอ้ยเนาะ
เริ่มอิ่มเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เข้ามากินกันอีก ให้เต็มกระมังเต็มมันนี่เลยพี่น้องเบิด เพิ่นก็สิคอยเล็มของเพิ่นจนเบิดละจ้ะเบิดล้างเลย
แม่เป็นที่วางแขน
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ไม่ทำไมหิว
แตงไทยขี้ดื้อ ตาสะอ่อนพี่น้องกำลัง2 เดือนละกำลังใหญ่ ใหญ่ไว้แล้วจ้ะพี่น้องหมูป่า
อีอ้วนอีอ้วน
เผลอแป๊บเดียว
อุ้ยมาทำไม
จ้าคลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าถ้าถึกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า